สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่พากษ์ ก่อน เกมวันนี้ขอนำผู้ชมทุกท่าน มาดูแบบจำลองเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ระหว่างสเปอร์เปิดรัง Tottenham Hotspur สเตเดียมรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล ในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปิยพงศ์อินสงรับหน้าที่บรรยายนะครับ เกมจะเตะจริงกันในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนในเวลาบ้านไทย 23:30 น.ครับ เชิญไปติดตามรับชมนะครับ ก่อนแข่งคู่นี้นะครับ สถิติเจอกันมาฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ผลัดกันเสมอทั้งเหย้าและทั้งเยือนครับ ในรังสเปอร์นั้น 2-2 ส่วนในรังของลิเวอร์พูลนั้น 1-1 ครับ รายชื่อ 11 ของสเปอร์ครับฮุโก้ ยูริส โรเมโร ไดเออร์ กลางนี้มีดูคตี้ เบนตันกู บิซูมาครับ ไม่ชันครับฮอยแบกไดเออร์ลองเล่ ขวามีปริสิทธิ์ส่วนหน้าเป้า 2 ตัวครับ อย่างเฮลิเคนและซอนฮึงมิน ผลงานยังยอดเยี่ยมอยู่ครับสำหรับคู่หน้าอย่างซอนฮึงมินและก็แฮร์รี่เคน ส่วน 11 รายชื่อของลิเวอร์พูลบ้างครับ มีผู้รักษาประตูอย่างอลิซงเบเกอร์ครับ ขวามีอเล็กซานเดอร์อาโนโกเมสฟานไดแล้วก็แอนดี้โรเบร์ตสัน ส่วนกลางมีจอร์แดนแอนเดอร์สันคู่กับฟาบินโยสามประสานแดนกลางอีกชุดหนึ่งให้กับฮาวิเอเลียตฟาบินโยและโรเบโตฟีมิโนส่วนหน้าเป้าให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่า ขวาวันนี้มีคาโยครับดาวรุ่งของลิเวอร์พูล ก่อนแข่งวันนี้สเปอร์อยู่อันดับ 3 ครับมี 26 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับ 9 มี 16 คะแนนค่อนข้างจะห่างกัน 10 แต้มครับ ลิเวอร์พูลต้องการ ชัยชนะนัดนี้ครับเพื่อเรียกความมั่นใจเกมจะเริ่มเกมก่อนครับจากขวาไปซ้ายลิเวอร์พูลเป็น ฝ่ายเคลียร์เริ่มเกมครับ บอลมาที่ฟีมิโน ลากหาเพื่อนอยู่ครับ ฟีมิโนม้วนให้กับฟาบินโย หลอกมายิงด้วยซ้ายยังเบา ยูริสหวดออกมา ฟานไดมงตั้งให้กับฟาบิโยครับ 4-5 นาทีแรกโอ้ยสไลด์มาแต่ไกลครับไดเออร์ยังได้อยู่ครับฟาบิโยให้ขอให้ครับเป็นซาร่ายัง หาเพื่อนไม่ได้ครับติดไดเออร์แกะออกมาให้กับลองเล่หวดยาวขึ้นมาซอนฮึงมินจะได้โต้ครับ โหติดอาโน แล้วบอลอยู่ที่ฮาวิเอเลียตซ้ายทำทางซาร่าเอเลียตให้ซาร่าเข้าซ้ายยังไม่ให้กับ เอเลียตม้วนโอ้โหติดโรเบโล บิซูมา ด้านหน้าเชื่อมมาครับเคน ดูฮาตี้ บิซูมา สัดจากขึ้นมามีเวลาซอนโอ้ยติดฟานไดยังช่วยกองหลังไว้ได้ครับ เกือบได้เสียวสำหรับลิเวอร์พูล ช่วงนี้มีปัญหาด้าน เกมรับนะครับแอนเดอร์สัน ยาวมาที่ให้กับซาร่า เล่น 2-1 กัน กับเอเลียสครับซาร่าแอนเดอร์สันให้กับฟาบินโยเห็นคาบินโยซ้ายมีเติมครับโอ้โหอย่าให้ตรงนั้นใกล้ๆกับที่ฟีมิโน ดึงพยายามจะพลิกดูฮอตตี้ บิซูมา เอาเราจะได้เข้า เอาจะงูย ไปตักเล่นยากครับ โอ้โหให้วิเลียดครับโอกาสซ่อมหล่นเลยครับ ยัง 0-0 ที่ 17 นาทีแรกครับ แล้วจะได้เป็นลูกเตะมุมครั้งแรกของลิเวอร์พูลครับ โดยมูฮัมเหม็ดซาร่าเห็นเอเลียตวิ่งมาใกล้ๆสั้นๆกับเอเลียตเปิดขึ้นไปแล้วได้เทคไหมติดอาโนกดได้สายทีนึงติดเป็นทันกูหวดออกมาครับ ซอน ไม่ทันครับลูกนี้ เก็บบอลได้ครับลิเวอร์พูล ตั้งกันใหม่ที่โรเบร์ตสันให้กับแอนเดอร์สัน ให้กับฟีมิโน ขวามาเอเลียตให้กับแอนเดอร์สันรอเพื่อนครับทางขวามีไปแล้วครับแต่ให้ตรงกลางที่ฟีมิโนซาร่าทางซ้ายมีซาร่าอุ้ยเราได้อยู่คาวันโยกลับมาไม่ทันครับ บอลอยู่ที่ฟาบินโยอยู่ ซ้ายมี ฟาบินโยให้แล้ว แอนดี้เติมได้ไม่ถึงครับอีกโหยังเคลียร์ไปก่อนครับสเปอร์เคนโอ้โหพยายามจะหนีเฟอร์กี้ฟันไดครับไม่ได้ครับ อาโน กลางมาที่ซาร่าเห็นเอเลียตย้อนมาไม่ถึงแล้วจะได้สวนของเบนตันกูให้กับฮอยแบก เคนซ้ายมีซอนหูเล่นยากไปครับ โอ้มันครับเกมคู่ขี้สูสีแต่จังหวะสุดท้ายนี่ยังไม่มีสกอร์ครับ แล้วบอลมาที่คาร์โยให้กับซาร่าล็อกได้สวยซาร่าให้กับคาบันโยไม่ถึงครับติดเอ้าแล้วเกือบไปเล่นตรงนั้นครับแม่ โยลิส เป็นผู้รักษาประตูที่เล่นได้เท้าได้ดีอยู่แล้วครับ แอนเดอร์สัน ติดฮอยแบก โดนอาโนสไลด์โอ้โห ผู้ตัดสินว่าไงครับ ยังใจดีครับ น่าจะเล่นที่บอลครับแต่บอลเข้าแรงอ่ะดูจังหวะนี้ อย่างใจดีครับผู้ตัดสิน เกมเข้าสู่ช่วง 30 นาทีแรกแล้วครับยัง 0-0 ที่สเปอร์สเตเดียมครับ ลองเล่จะได้ตั้งเตะครับจากฝั่งสเปอร์หวดขึ้นหน้ามา ติดแอเดสันให้กับซาร่าม้วนหาเพื่อนเติมอยู่ให้ใกล้ๆที่ฟาบินโยให้ ฟิมิโนซาร่าเล่นกัน2คนครับข้างหลังก็มี2คนเหมือนกันเอาแล้วซาร่าได้เดี่ยวโอ้ยยิงด้วยขวาไม่ถนัดตรงนี้ บอลเหินๆเนี่ย ดูครับกด พยายามจะปั่นโค้งด้วยขวา ไม่ใช่เท้าที่ถนัดโอ้ JK เสียดายครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นสร้างความมั่นใจโดยการชนะนาโปลีครับ 2-0 เกมพรีเมียร์ลีกยังมีปัญหาอยู่ครับ ดูกันต่อครับสเปอร์เปิดขึ้นหน้ามาให้ที่เคนติดโกเมสทำงานได้ดีครับ คาร์บโยสั้นๆกับฟีมิโนสารพัดประโยชน์ครับกลางหน้าปีกนะครับได้หมดเลยซาร่าให้ตรงนั้นที่ฟาบิโยกลับมาที่ฟีมิโนขวามี ฟีมิโนยังไม่ให้ครับถ้าให้ก็น่าจะล้ำหน้าให้แล้วครับเอเลียตติดหลองเล่ครับอยู่ในวันนี้ เก๋ากว่าครับอ้าวบอลกุกคลิกมาที่ฟาบิโยอีกครั้ง ฟาบิโยสั้นๆกับฟีมิโนเห็นเพื่อนตอกส้นมาเอเลียตโอ้ยไม่ถึงครับตรงนี้ ยังเป็นอยู่ข้างหน้าของสเปอร์อยู่ครับแล้วฟีมิโน 1-0 ครับโอ้ยนาทีที่ 42 ครับได้ประตูจากโรเบโตฟีมิโนยิงด้วยซ้ายครับระยะเกือบ 20 กว่าหลาครับโอ้โหปิดตาข้างเดียวครับ เป็น signature ของเขาครับดูบอลโอ้โหเคลียร์ไม่ออกตรงนี้แล้ว ให้สั้นๆแล้วปั่นด้วยซ้ายโอ้โหหมดสิทธิ์สำหรับ ยูเลสครับโอ้โห ดู ปั่น หมุนครับโอ้ย หมดสิทธิ์ครับสำหรับฮูโก้ยูเลส 1-0 ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ โอ้ มั่นใจเลยครับช่วงนี้ของเขาฟีมิโน่ เลิกกันมาครับสเปอร์ครับ ที่อันโตนิโอคอนเต้ครับจะแก้ไงครับครึ่งหลังยังมีเวลา1นาทีครับทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกครับเคน แอนเดอร์สัน สั้นๆกับฟาบินโย หาเพื่อนตรงนั้นใกล้ๆครับพยายามประคองให้จบตรงนี้ครับเอเลียต อาวีเอเลียตให้แอนเดอร์สัน คืนมาให้ที่ซาร่าขวามิติด เบนตากูแล้วก็จบที่ 1-0 ของลิเวอร์พูลครับขึ้นนำเจ้าถิ่นไปครับที่สกอร์ 1-0 ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมาครึ่งหลังกันต่อครับยัง1-0ครับ ผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลนั้นออกนำเจ้าทีมนะครับ จะแก้ไงสำหรับอันโตนิโอคอนเต้ครับ บอลอยู่ที่แฮร์รี่เคนให้กับบิซูมายังไม่มีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับขวาสุดนั้นมีให้กับดูฮาตี้โดนฟานไดมงออกมาก่อนครับบอลอยู่ที่คาร์บันโย กลางให้กับฟีมิโน่ครับเนี่ยคนนี้ เป็นคนเบิกสกอร์แรกให้กับลิเวอร์พูล ฟีโน่ให้กับซาร่า ย้อนมาที่แอนเดอร์สัน ซาร่าขวามาให้เอเลียตย้อนเบิ้ลกันมาให้กับเอเดอร์สันซาร่าเข้าซ้ายซาร่าอุ้ยไม่ถึงเอเลียตเราจะได้สวนของซอนฮึงมิน ซอนให้กับบิสมาเฮริเคน ซ้ายมีซอนเติมไปแล้วน่าจะล้ำนะครับถ้าซ้าย เคนรอเพื่อนอยู่โอ้ยแตะสวยครับเคนให้กับซอนฮึงมินครับ 1-1 จนได้ครับโอ้ยนี่ครับปัญหาเลยผูกกองหลัง โอ้โหเอาไม่อยู่ครับ แล้วโดนจนได้ครับดูครับดูเคนโซโล่มาต้องความสามารถยอดเยี่ยมจริงๆครับ เหลือตรงนั้นก็แค่ใส่สกอร์เลยครับ โอ้โหลิเวอร์พูลอีกแล้วครับท่าน โอ้โหมีปัญหาครับวันนี้ โอกาสครั้งแรกของครึ่งหลังนะครับแล้วก็จนได้ครับ 1-1 ครับเกมเริ่มกันใหม่ครับสนุกครับเกมนี้ ฟาบินโย ซาร่าครับ ซาร่ายังม้วนอยู่ซาร่าให้กับเอเลียตใกล้ๆ เอเลียตย้อนมาที่อาร์โนเอเดอร์สัน ซาร่าข้างหน้ามีฟีมิโน่ ม้วนหาเพื่อนอยู่ฟีมิโน่มีคาโยอยากไม่ให้ครับฟีมิโน่เข้าซ้ายล็อกเข้ามากับจะได้เป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลในครึ่งหลังครั้งแรกครับ โอ้ นี่ครับปัญหาของลิเวอร์พูลที่ว่า เขาเรียกอะไรอะครับก็กันไม่อยู่ครับ ชอบมีแบบต้นเกมครับแล้วก็โดนจนได้ครับ แต่มุมโดยซาร่าเราจะมีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับให้เฮวี่เอเลียตออกไปแล้ว ซีเนียร์อย่างเซียโก้คาตาร่าครับลงมา เชื่อมเกมในแดนกลางครับ เปิดมุมโดยโมฮัมเหม็ดซาร่า เท้าซ้าย วิ่งไปแล้วเทียโก้จะให้ สั้นๆกับเทียโก้ ล็อกติดอยู่ยังเตะมุมครั้งที่2ของลิเวอร์พูลครับ แฟนเดอะคอปก็เข้ามาเยอะแยะครับวันนี้ แต่มุมครั้งที่2ของซาร่า ยังไม่เปลี่ยนเท้าครับ ซาร่า หาเพื่อนอยู่ซาร่าเปิดโค้งฟาบินโญ่โอ้ยมงเหินลูกนี้บอล เกือบได้ครับลูกนี้ดู ซอนครับจังหวะที่ตีเสมอลิเวอร์พูลครับ ยอดเยี่ยมครับคู่หูคนนี้ ซอนฮึงมินและแฮร์รี่เคน ตั้งแต่จากปากประตูของสเปอร์ครับโดยฮูโก ยูริส หวดยาวขึ้นหน้ามา ชั่วโมงแรกของเกมที่ผ่านไปแล้วครับยัง1-1ที่สเปอร์สเตเดียมครับ ฟิมิโนให้กับเทียโก้หมุนหาเพื่อนเติมอยู่ครับ ฟาบินโยให้กับคาบินโยฟาบินโยให้กับฟีมิโนฟีมิโนม้วนมาเทียโก้ให้ซาร่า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 พยายามจะหาเพื่อนอยู่ซาร่าพลิกไม่ได้ให้กับเทียโก้แล้วแปะมันเบาหูยิงยังซามินแอนเดอร์สันโอ้ยไม่ได้ครับพวกนี้ หวดทิ้งโดยโอ้โหไดเออร์นะถ้าดูไม่ผิดบอลอยู่ที่เปริซิตเปริซิตมีพื้นที่ว่างครับ พื้นที่ว่างของเปริซิต เปริซิตข้างหน้าซอนเชื่อมไปแล้ว ไม่ให้ครับโอ้โห เลื้อมๆมากๆเปริซิตยังม้วนอยู่ เอาหูหลอกอโนสวยครับแล้วโยน เข้ามืออาริซงครับ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ครับ เกือบได้ของลิเวอร์พูล อาโนย้อนให้แอนเดอร์สัน เปลี่ยนเชียโก้มานี่ดูดีกันนะครับเกมลุกของลิเวอร์พูล ฟิมิโน ซาร่าขวามีล้ำหน้าไหมครับไม่มีธง ติด ลองเล่ครับให้กับโยริสหวดยาวขึ้นหน้ามา มงออกไปครับ ฮอยแบก บิซูมาให้กับซอน ซอนข้างหน้าไม่มีใครมีแต่เคนทางซ้ายมีเปริซิตเปริซิตทันไหมไม่ทันติดอาริซง อาริซง ออกบอลเร็วไม่ได้ครับหวดยาวขึ้นหน้ามาก่อนครับ ซาร่า บอลไม่ถึงฟีมิโน่ครับซาร่าเก็บบอลได้ครับที่เชียโก้ ย้อนให้กับแอนเดอร์สัน แอนเดอร์สันม้วนมาที่ฟีมิโน่ ซ้ายมาคาร์โยให้กับซาร่าพยายามจะให้กันเร็วครับแต่ ไม่ถึงซาร่า บอลอยู่ที่สเปอร์บ้างครับเปริซิต เปริซิตหาเพื่อนเชื่อม ซอนให้กับติด <laughs> ย้อนไปถึงแอนเดอร์สันครับเก็บบอลแล้วจะได้โต้ของลิเวอร์พูล10 นาทีสุดท้ายครับ ฟิมิโน่ บอลมาที่ฟิมิโน่อีกเหมือนเดิมครับ ฟิมิโน่ ดูดีครับวันนี้โดดเด่นครับการเป็นกลางเขาเนี่ยดูดีเอาแล้วดูเกมก็โอ้โหยาวถึงโยริสครับ โยริส โยนมาเอาแล้วเกือบไปครับแม่เกือบฉกครับ โรบสัน ให้กับฟิมิโนซาร่าข้างหน้ายังไม่มีใครครับทางซ้ายมีแต่ยังไม่ให้ครับพยายามจะให้ลอดช่องมาที่เชียโก้ เคนชิปมา แบก เปริซิต ฮอยแบกให้เปริสิตย้อนครับ เปริสิตหาเพื่อนต่อส้นให้กับฮอยแบกฮอยแบกเปิดขึ้นหน้ามาแฮร์รี่เคนมงตั้งเปริสิต เอาแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกดดันครับ5นาทีสุดท้ายโอ้เบนตากูไปกับแฮร์รี่เคนยาโหยถ้าไม่มีธงก็น่าจะ 2-1 ครับโอ้ยเคนครับ หาพื้นที่ว่างแล้วจบสกอร์ได้สวยงามมากครับลูกนี้ ดูภาพช้าครับนี่ครับขึงอยู่นานครับแล้วเนี่ยครับแทงทะลุช่องตวัดด้วยขวาโอ้โหบอลเสียบมุมอย่างสวยงามครับ 2-1 เจ้าถิ่นขึ้นนำครับสเปอร์ โอ้โห อาริซงเบเกอร์พยายามจะวิ่งมาออกปิดมุมนะครับแต่ไม่ทันครับโอ้เซ็งนะครับครับเอาไงครับ ยอดเยี่ยมครับชั่วโมงนี้ครับ ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับสำหรับแฮร์รี่เคน เจ้าถิ่นได้เฮครับ โอ้บทบาทสำคัญมากครับแฮร์รี่เคน นาทีสุดท้ายครับฟันได้ให้กับฟีมิโน่ จะ หาเพื่อนอยู่ ฟีมิโน่ ยังไม่ให้ครับให้ตรงนั้นมาเทียโก้เบิลกลับมาที่โจโกเมส ทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีครับ ยัง 2-1 ที่เจ้าถิ่นขึ้นนำแล้วให้กับฟีมิโน่ให้กับอาโนแตะอาโนแตะอาโนเปิดติดบล็อกเราจะได้เป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับนาทีสุดท้ายครับโอ้ เอาละครับแฟนบอลนี่กัดเล็บพนมมือครับโอ้โหเหมือนศาสนาพุทธเลยครับ โอ้โห พระเจ้าช่วยครับ แล้วจะได้เตะมุมโดยอาโนนาทีสุดท้ายครับ อาโนเปิดอุ้ยให้ไม่ซาร่าไม่ถึงครับ ผู้ตัดสินยังดูเวลาแล้วครับ บอลที่คาร์โยปริสิตแกะออกไปแล้วก็จบเกมหรือเปล่าครับนี่ครับจบเกมที่ลอนดอนสเตเดียมของสเปอร์ครับ เจ้าถิ่น ชนะด้วยสกอร์2-1ครับ จากแฮร์รี่เคนและก็ซอนฮึงมินครับยิง1จ่าย1สำหรับเคนครับน่าจะเป็น Man of the Match นะครับวันนี้ นี่ครับให้กับเนี่ย ฮึงมินครับซอน สำหรับคลิปนี้เป็นเพียงแบบจำลองเท่านั้นเกมจะจริงจะเตะกันจริงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายนเวลา 5:30 น.เชิญไปติดตามรับชมที่ช่องที่มีลิขสิทธิ์นะครับส่วน ชอบกดคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจในการพากย์ต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ